เพราะอำนาจอธิปไตยมาจากปวงชนชาวไทยท่านสามารถที่จะใช้อำนาจนี้ได้
ครับ
ข้าราชการ คือลูกจ้างประจำนักการเมืองคือลูกจ้างชั่วคราวเมื่อท่านไม่ต้องการก็ไล่
ครับ ครับ
ตามทำนอง
เป็นสิทธิของประชาชน
ไล่รัฐบาล แต่ขอโทษ ผมไม่ได้ไปปฏิวัตินะเพราะถามว่าจะเอาอะไรไปปฏิวัติหกสิบกว่าแล้วพี่บุญเลิศพลเอกบุญเลิศเจ็ดสิบแล้วของแกน่ะ
ครับ
มีอาวุธอันเดียวจุดสองห้อยแล้วห้อยจริงๆเพราะเจ็ดสิบแล้วไม่มีห้อยไม่ห้อยไม่ได้แล้วเอาจุดสองห้อยไปปฏิวัติจะบ้าหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ
คุณสนธิ หกสิบห้าขอโทษจุดสองเหี่ยว
ครับ ครับ
ไหวไหมล่ะครับเนี่ยแล้วจะไปปฏิวัติปะโตเขาไล่รัฐบาล
ครับ
ในเมื่อ
งั้นการการมาชุมนุมลักษณะนี้เป็นการชุมนุม ตามรัฐธรรมนูญงั้นการรัฐบาลการที่รัฐบาลมาบอกว่าการมาชุมนุมนี่เป็นการไม่เคารพกติกาเนี่ยท่านท่านคิดว่าไงครับ
สัญญาณล่มสลายกำลังจะมา
ครับ
ผมจำได้ เมื่อ สิบสี่ ตุลา จับผู้นำ
ครับ
นักศึกษาเห็นไหมครับตอนมหาจำลองแหมใส่กุญแจมือมหาจำลองยกเลยปลักปลักอ่า
ครับ ยกมือเลย
นี่เอาอีกแล้วหมายจับอีกแล้วแหม จวน
ครับ
จวน
แต่นี้ทางรัฐบาลมีมีข่าวมาจากหนังสือพิมพ์หลายฉบับว่าเขาวางแผนว่าถ้าเกิดว่านายกยิ่งลักษณ์ถูกจับจะทำยังไงมันมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นไหมครับ
จวนคอยดูกัน ใครจะจับฮะ
ครับเพราะแผนเขามีการวางแผนอย่างนั้นนะครับ
เหรอฮะ
ว่าถ้าประชาชนมีจำนวนเท่ากับสนามม้าแล้วมีการเคลื่อนมาล้อมทำเนียบ
ครับ
แล้วก็ถ้าบุกเข้าไปในทำเนียบและถ้าเกิดเข้าไปจับนายก แผนของทางฝ่ายเจ้าหน้าที่จะเป็นยังไงสื่อมวลชนรายงานมาแบบนี้นะครับตกลงแล้วอันนี้คืออะไรครับ
โอ้โห เอ๊ะผมว่าถ้าจะจับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ต้องไปชั้นเจ็ดโฟร์ซีซั่นจะได้จับ
จะจับง่ายกว่า
เข้าไปทำเนียบไม่ได้จับแล้วครับตำรวจมันยิงเราตาย
ครับ ครับ
โอ้ยถ้าจะจับต้องไปจับแถวโน้นต้องไปถามแสนสิริครับ
ครับ
ว่าจับกันหรือเปล่า
หรือว่านายแพทย์ประดิษฐ์มาเป็นคนดูแลต้นทางให้ใช่ไหมครับที่เป็นรัฐมนตรี
ใช่ครับใช่ครับ
งั้นวันนี้ถ้าเกิดประชาชนมองว่าผลงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์หนึ่งปีมันไม่ใช่ผลงานที่ประชาชนจะพึงปรารถนาก็สามารถที่จะไล่รัฐบาลได้
ถูกต้องครับนี่
ครับ
วันอาทิตย์เราค่อยมาดูผลงานของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่เอามาจะให้ท่านได้เลิกอ่านหมดเวลาซะแล้วไม่เป็นไร
ครับ ครับ
ล่อกันวันอาทิตย์
ครับ
นะครับ
ไล่เป็นรายกระทรวงเลยใช่ไหมครับว่าผลงานจริงๆมีอะไรบ้างครับ
ไล่เป็นรายกระทรวงเลย ใช่ครับเพราะฉะนั้นอย่าไปห่วงเลยครับอย่าไปวางอย่าไปกลัวว่าจะจับปูเลยไม่มีโอกาสหรอกครับ
ครับ
นอกจากที่โฟร์ซีซั่นตอนร้องเพลงจับปูดำขยำปูนาอาจับปูมาคว้าปูทะเลมาจับกันลุยตัวเลย
ครับ ครับ
เอ๊ะเพลงนี้เคยได้ยินไหม
ตั้งแต่เด็กๆเลยครับ <laughs> ตั้งแต่เด็กอนุบาลเลยครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเป็นสิทธิของประชาชนที่จะไล่นักการเมืองเลวส่วนรัฐบาลจะล้มหรือไม่เป็นเรื่องของรัฐบาลไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนแต่นักการเมืองที่ไม่ดีประชาชนมีสิทธิ์ขับไล่ได้
ถูกต้องครับลูกจ้างชั่วคราว
ครับ
ไอ้ลูกจ้างชั่วคราวโอ้โหมันเอารถตำรวจนำแวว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 วิ่งไปวิ่งมาเฮ้ย ถ้าจะบ้าแล้วไอ้นี่เดี๋ยวนี้ลูกจ้างชั่วคราวมันกลางเหลือเกิน
ครับ นึกนึกว่าเป็นอำนาจของตัวเองไปแล้วยิ่งกว่าเผด็จการ
โอ้โหฮะ ยิ่งกว่าเผด็จการฮะ
เพราะฉะนั้นสิทธิของประชาชนที่จะมารวมกันคราวหน้ากำหนดวันหรือยังครับว่าจะมากันประมาณเมื่อไหร่ครับเท่าที่ท่านทราบ
ยังเลยครับ
ยังใช่ไหมครับ
กำลังจะหาเลิกดีๆ
ครับ
หาเลิกดีๆก็ต้องคอยท่านได้เลิกแล้วครับ <laughs> ได้เลิกแล้วก็รุย
ครับเพราะฉะนั้นสิทธิของท่านมีคุณค่ามากแล้วก็สามารถที่จะใช้สิทธิของท่านในการทำให้เสียงของประชาชนเป็นเสียงของปวงชนชาวไทยแล้วทำหน้าที่ช่วงหน้าท่านแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ เข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพฤหัสบดีกับมุมมองของท่านนายพลคนกล้าท่านพลเอกบรรวิทย์เก่งเรียนนะครับช่วงนี้เป็นเวลาของทุกท่านที่จะช่วยกันแสดงความคิดเห็นในฐานะที่สถานีนี้เป็นสถานีของท่านนะครับ เห็นว่าสายแรกมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
ท่านนายพลคนกล้าและท่านได้เลิก
ครับกำแพงเพชรครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับท่านนายพลอาทิตย์นี้เบิ้ลเลยนะครับ
ครับเมื่อวานนี้ช่วยเขาครับ
ครับ
วันเดี๋ยววันอาทิตย์ด้วยนะฮะ
ครับวันอาทิตย์ดีครับ
ครับเออผมว่า ไอ้เหลิมนี่มันเล่นซ่อนตาดำแล้วนะ
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวจะตาขาวแล้วไม่กล้าลงไปใต้แล้ว
อืม ครับ
เรียบร้อยออกตัวแล้วนะจะให้ทหารไปดูอย่างเดียว
ครับ
เสร็จ
เขาเสนอเพนตากอนไหมเหรอครับ
อย่างอื่นจะ เออเพนทากอน
เสนอเพนตากอนสองครับ
เป็นเพนทากอน
ครับ
ไอ้นี่ก็อยู่ในพวกเดียวกับนายอภิชาติกรักขละคารูนั่นแหละครับ เป็นคนชนิดเดียวกันประเทศเดียวกันเลย
ครับ
นะฮะ พอถึงเวลาจริงจังไม่กล้าดีแต่ลุมเขาอย่างเดียวดีแต่ทำที่มันไม่น่าดูอย่างเดียวนะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างนะฮะท่าน ไอ้ประชุมสภาเนี่ยเลิกเถอะ อีกกี่ทีมก็ซักฟอกนายกไม่ได้หรอกมันก็ถกตูดไปที่อื่นอีกก็ละ
ครับ
มันไม่อยู่แน่ๆใช่ไหมครับ
มันมันไม่อยู่หรอกครับท่านคอยดูเถอะอ้างนู่นอ้างนี่สามร้อยหกสิบห้าวันมันจะทำเพื่อประเทศชาติไม่ได้หรอกมันทำเพื่อพี่มัน
ครับ อืม
เพื่อตระกูลมันเพื่อความโกงของพวกมัน
ครับ
นี่แหละครับจะไม่ต้องไปประชุมหรอกประชุมก็บอกมีไกด์อ่ะเสียค่าไฟค่าแอร์อีก เลิกเถอะ
เสียงบเปล่าๆครับ
ครับแล้วแล้วท่านนายพลผมฝากไว้เรื่องนะ
ครับผม
สภาใหม่นะขัดฝางได้ขัดเลยไม่ต้องสร้าง
ครับ
ไม่มีประโยชน์หรอกครับสามสี่หมื่นล้านน่ะ มีนักการเมืองขี้โกงงี้ไม่เอาหรอกนะ แล้วก็ฝากอีกนิดหนึ่งคือ อ่า ประชาธิปัตย์เขาโดนรถเรือดับเพลิงใช่ไหม
ครับ
ครับ
อ่าไอ้เก่งจะเอามั่งแล้วเข้าไปคุกเข่าหายิ่งลักษณ์ จะขอดูรถหวอจากยิ่งลักษณ์จะขอซื้อรถหวอครับตอนนี้
<laughs>
<laughs> ท่านดูที่ตอนมันนั่งเนี่ยกับคุณพ่อคุณแม่มันเคยนั่งแบบนี้ไหม
ครับพับเพียบอ่า
พอไอ้นี่คลานเข้าไปพนมมือเอียงคอเลย
แทบจะกราบเท้าเลยใช่ไหมครับ
นั่น แทบจะกราบเลยนั่นแหละเห็นไหม
ครับ
จะขอดูรถหวออีตัวดีแล้วจะซื้อรถหวอเอาอย่างประชาธิปัตย์มั่ง นี่นะครับมันมีอยู่แค่นี้แหละคนพวกนี้นะขอบพระคุณมากครับสวัสดี
ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แหมจังหวัดนี้รวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ
<laughs> ใช่ไหมครับ
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรครับกำแพงเป็นเพชร
กำแพงยังสร้างด้วยเพชรเลย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านบรรณวิทย์อาจารย์ได้เลิกหนูศรีรัตน์ค่ะค่ะ
ครับเพชรบูรณ์ครับ ครับ
ทักษิณกลับประเทศไทยได้ทุกเวลาในฐานะคนไทยไม่ต้องมีวีซ่า
จะไปต้อนรับไหมครับ
ไม่อะค่ะเกลียด
<laughs>
แต่ที่เขาไม่กล้ามาเพราะไม่ใช่คดีที่หนีอยู่คดีเดียวค่ะแต่เป็นอีกสิบคดีที่ตามมาเดินทันทีค่ะ
ครับ
เรื่องเสอ้ายถูกกองปราบเรียกตัวในข้อหากบฏ
ครับ
ประชาชนที่รับชมรับฟัง สิบสาม สยามไทยอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงกังวลกับท่านนะคะ
ครับ
ท่านมีนักกฎหมายผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะท่านไม่ให้พวกเราไปให้กำลังใจที่หน้ากองปราบ
ครับ
ก็ไม่ต้องไปให้ท่านห่วงเรา
ครับ
ถ้ารักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์และห่วงเสียอ้ายจริงก็คอยตามข่าวว่าเสียอ้ายจะประกาศชุมนุมวันไหนบอกต่อๆกันชวนกันมากู้ชาติกู้แผ่นดินไม่ต้องกังวลว่าหาไม่ได้หนึ่งคนต่อร้อยคนเท่าที่ความสามารถแต่ละท่านจะหาได้
ครับ ครับ มีเท่าไหร่เท่านั้นครับ
ค่ะศรีรัตน์ขอพูดเป็นนัยยะได้เท่านี้
ครับ
ขอให้ประชาชนออกมาคราวหน้าที่เสอ้ายเรียกชุมนุมให้มากเท่าที่จะมากได้ค่ะ
ครับ
ท่านบรรณวิทย์คะ
ครับผม
หนูขอแสดงความคิดเห็นเรื่องโรงงานถ่านหินโคกที่ระยอง
ครับ
รวมพลชุมนุมครั้งหน้ารวมกับเสอ้ายเลยค่ะและ
ครับ
ครับ
ประสานงานให้ตัวแทนชาวระยองขึ้นพูดถึงความเดือดร้อนผ่านเวทีของเสอ้ายหนูคิดว่าท่านบรรณวิทย์ประสานงานได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ยิงปืนนัดเดียวได้นกอีกหลายสิบตัวค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ครับ จริงๆโรงงานถ่านโค้กตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
จะต้องไป
ครับ
เดินขบวนขับไล่
ครับ
เอกอัครราชทูตด้วยครับ
ถึงถึงเวลาที่ต้องขับไล่การลงทุนของจีนที่สถานทูต
ใช่ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพลเรือเอกบรรณวิทย์ท่านอาจารย์ได้เลิกและก็ผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ครับ ครับราชบุรีครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ การที่รัฐบาลจะจัดงบยารักษาประชาชน
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขถึงห้าหกหมื่นล้าน ผมว่าเป็นงานแก้ที่ปลายเหตุนะ
ครับ
และจริงๆแล้วเนี่ยมันจะปล้นซะเอง อันที่ว่าจะประหยัดไม่ใช่ประหยัดเราเอาไปเก็บใส่กระเป๋าไอ้สามตระกูลเนี่ย ชินดาพงษ์
ครับ
ทำไมมึงไม่บูรณาการล่ะครับ จากต้นเหตุความเจ็บป่วยคืออะไร เช่นอาหารมีสารปนเปื้อนมีพิษมีอ่าในปุ๋ยหรืออากาศเป็นพิษเพราะไอ้ถ่านหินโคกอะไรสารพัดสารเพ ทำไมไม่ตัดต้นทางครับ ลงมาตัดงบเขานะฮะ
ครับ
ถ้ามลภาวะไม่เป็นพิษสุขภาพแข็งแรงดีใครจะป่วยครับท่านได้เลิกกับท่านพลเอก
ครับ
บรรณวิทย์
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่มึงนี่มึงเล่นเอาแบบสุกเอาเผากินแล้วก็ลูบหน้าแปะจมูก แต่กลับกันครับ กระบวนการตรวจสอบ กับกระบวนการยุติธรรมมึงกลับมึงกลับแก้ที่ต้นเหตุเว้ย
<laughs>
มึงตัดตอนที่ต้นเหตุเว้ยต้นทางเว้ยเออมันมันมันดูมันทำเนี่ยนะ
ครับ
คือตัดตอนยังไงโดนยุบพรรคไปสองสองครั้งแล้ว
ครับ
นะรู้เลยว่าต้องทำยังไงนะ อัยการตำรวจอัยการศาลองค์กรอิสระกูก็ทำให้ไม่อิสระ มันจึงลอยหน้าปล้นลอยหน้าโกงกันได้อย่างต่อเนื่องทุกวันนี้ไงครับ แล้วมันก็เป็นเหตุอันชอบธรรมที่เราจะต้องออกมาขับไล่มันก็เพราะแบบนี้แหละครับ
ครับ
เพราะเจ้าหน้าที่หรือไอ้จังกระบวยต่างๆมันไม่ทำงานแล้วนะ เสพติดเงินกันอย่างเดียวนะครับ นี่คือความชอบธรรมที่ประชาชนสามารถลุกขึ้นทำได้ครับอย่างที่ท่านทั้งสองได้พูดไว้
ครับ ครับ
สุดท้ายนี้ ความร้าวฉานคืองานของเรา หลังจากไปโปรซีซั่นได้ยินว่า
ครับ
ครอบครัวของเศรษฐาถึงกับหอบลูกไปอยู่อังกฤษเลยเหรอครับ
เศรษฐาทวีสินใช่ไหม
ใช่ครับภรรเมียถึงกับหอบลูกไปอยู่
ครับ
อังกฤษเลยเหรอครับ
แต่จะเห็นว่าเจรจากันได้แล้วครับเอานายแพทย์ประดิษฐ์มาเป็นรัฐมนตรี เห็นภรรยากับสามีเขาเจรจากันได้ครับ
อ๋อ ก็ก็มีส่วนนะ
ครับ
เศรษฐีเศรษฐีในเมืองไทยหลายๆคนนะผู้หญิงครับ
ครับ
ยินดีครับ ที่ให้สามีมีเมียเยอะๆขอให้เลี้ยงเลี้ยงตัวเองให้อยู่ดีกินดีเท่านั้นพอนะ
อืม ครับ
นี่คือความใจกว้างแต่ผิดศีลธรรมครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ <laughs> เพราะได้ข่าวว่ามีการเจรจากันแล้วก็ได้นายแพทย์ประดิษฐ์มาคนหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นมาในสายของ แสนสิริใช่ไหมครับที่จะต้องมา
ใช่ครับ ครับ
รับผิดชอบสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านนายพลคนกล้าพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะครับ
ครับ คุณกระต่ายครับครับ
ท่านได้เลิกมือนาอาน
ครับ ครับ
นะครับคนเก่งของ สิบสาม สยามไทยแล้วก็สวัสดีคุณยายประมวล ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทั่วสารทิศนะครับที่มารวมพลังกันที่สนามราชตินามัยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับมีผู้มาร่วมแสดงพลังลงลายมือชื่อถ่ายเอกสารบัตรประชาชนเป็นหลักฐานจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่นหกพันหก คนนะครับ
สามหมื่นหกพันหกคนครับครับ
ครับนี่คือหลักฐานความจริงที่ปรากฏนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีหลายท่านที่ไม่ได้ลงลายเซ็นนะครับก็สรุปแล้วก็ประมาณ สี่หมื่น ท่านด้วยกันนะครับ
ครับ
พรรคเพื่อไทยเรียกแขกรอบสองอีกแล้วนะครับท่านนายพลครับ
ครับผม
ครับ
ที่หน้ากองปราบวันพุธที่เจ็ดนี้
ครับ
ฉะนั้นขอให้พวกเรามาให้กำลังใจเสียอ้ายและคุณ
อ่าเลื่อนเลื่อนเป็น เลื่อนเลื่อนเป็นวันที่สิบห้านะครับ
อ๋อเรื่องวันที่สิบห้าแล้วนะครับ
ครับครับอ่าได้รับแจ้งหลังสุดเมื่อสักครู่ครับ
ก็ขอให้พวกเรา ติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจกันที่หน้ากองปราบนะครับด้วยบทกลอนประกอบประเด็นดังนี้
ครับ
ทักษิณชั่วตัวร้ายทำลายชาติเลวกว่าสัตว์ชาติชั่วรู้ตัวไหม ให้คนเลวเหลวแหลกไม่แปลกใจ มานำไทยขายหน้าหนังบ้าบอ มีฉายาว่าอีโง่ตาโปให้ เลวกว่าใครถูกไล่ล่าเป็นม้าล่อ เหลวแหลกยิ่งเละจริงนะกำมะลอน้ำลดต่อสีซอไปให้ควายฟัง ทำลายไทยให้ตกต่ำจำนำข้าวไทยปวดร้าวก็เขาละไอ้กระหัง ไอ้แมวชั่วตัวร้ายให้ไทยพังเลวจนดังสร้างภัยเพศเปรตดีๆกำลังใจให้เสียอ้ายอย่าไหวหวั่น มวลชนนั้นสรรสร้างพลังที่ จิตร่วมเลียงเคียงบ่าเฝ้าราวีทุกนาทีพลีเพื่อชาติสู้ขาดใจ รวมทั่วล่าพฤศจิกาเดือนพาฝัน เรียกแขกกัน วันสิบห้าชีวาใส หน้ากองปราบซาบซึ้งติดตรึงใจ รักชาติไทยใจสอดคล้องต้องออกมา ขอบคุณสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับจากคุณกระต่ายครับ <laughs> ครับ
ขอบคุณครับ ประเมินแม่นไหมสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ด้วยตาคร่าวๆ <laughs> นี่ก็บอก
<laughs> นี่ขนาดไม่รู้ตัวเลขมาก่อนด้วยซ้ำครับ
สามหมื่นหกพันกับหกคน
ครับ
ผิดไปพัน
เป็นตัวเลขที่มีการลงทะเบียน
ครับผิดไปพันหนึ่งถือว่า
ถือถือว่า
accurate มาก
เปอร์เซ็นต์น้อยมาก <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
คุณได้เลิกและท่าน พลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะครับ
ครับเช่นเดียวกันครับ
ครับผม
เออผมอยากจะพูดถึง ท่านประยุทธ์กับสุสุกำทนนะสุสุจำจำทนนะ
ครับกำลังชกข้ามรุ่นอยู่
สุจำทนครับ
ครับคุณสุกำพลเขาบอกชกข้ามรุ่น
อ่ะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กำพลนะสุจำทนครับ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าทหารต้องมีวินัยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ถามหน่อยที่ที่ไอ้เสแดงไปฝึกอาวุธให้แก่พวกไอ้เสื้อแดงที่สนามหลวงนะฮะ
ครับ
และตายก็ตายอยู่ในวงล้อมของไอ้พวกเสื้อแดงแล้วมีวินัยเปล่าครับ แล้วทหารไม่ทำงานเหรอครับ
<laughs>
ใช่ไหมเพราะงั้นประยุทธ์ได้ยินและได้ฟังแล้วก็ตอบด้วยประการที่สองกองปราบนะฮะ
ครับ ครับ
ผมต้องไปแน่เพราะอะไรอ่ะผมจะไปมอบตัวแต่หากว่าเขาไม่รับ นะผมจะแจ้งความหาว่าท่าน ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในเมื่อคนเป็นสามสี่หมื่นแล้วคุณจะเอาคุณคนเดียวเป็นจำเลยได้ไงครับ
ครับ
เออ
ใช่ไหม
เอออันนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิดครับอืม
จริงฮะเออ เออจริงฮะ
เนี่ยเพราะงั้นผมต้องบอกว่าไอ้ไอ้สี่หมื่นคนวันนั้นน่ะต้องไปกันให้หมดแล้วไปแสดงตัวว่าขอขอเป็น
ครับ
ขอเป็นจำเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะจะเอาเปรียบท่าน
เสียอ้าย